Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ทั้งหลายนะคะประจำเดือนมีนาคมเนาะความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการทำนายโดยรวมเท่านั้นนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ยเก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ พลังงานหลักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนอาจจะมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินเป็นในเรื่องของการงานหลายอย่างมันไม่ได้ดั่งใจหวังสักเท่าไหร่นะคะคนเกิดในวันอาทิตย์หลายๆคนอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของความรู้สึกนะที่มันไม่ค่อยอยากที่จะมีความหวือหวาสักเท่าไหร่และเป็นอาการเบื่อหน่ายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากมายเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคนที่มีความรักอยู่แล้วมันก็อาจจะมีอาการรู้สึกว่าเบื่อหน่ายความรักความรักค่อนข้างจืดชืดนะคะไม่ค่อยที่อยากจะเติมเต็มกันและกันสักเท่าไหร่เราเองอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของความเป็นอยู่นะคะในเรื่องของชีวิตตัวเองซะมากกว่าในเรื่องของการงานความมั่นคงหลายๆคนเนี่ยในช่วงนี้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะนะคะหรือว่าปัญหาต่างๆที่เคยผ่านมาในอดีตหลายๆคนนะชาวเกิดวันอาทิตย์เราเองอาจจะมีปัญหารักครั้งเก่าหรือปัญหากับความรักปัจจุบันของคุณคนรักเคยทำให้ผิดหวังคนรักเคยทำให้เสียใจนะคะมันก็ยังคงหลอกหลอนในความรู้สึกเราอยู่มันยังมีความไม่มั่นใจมันยังมีความกระวนกระวายใจนะคะมันยังมีความสับสนในบางเรื่องในบางสิ่งช่วงนี้อยากที่จะพยายามโฟกัสตัวเองไปก่อนหรือว่าพยายามโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองสัมผัสได้กับสิ่งที่ตัวเองจับต้องได้นะคะอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ลำบากใจหรืออะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แย่ไปมากกว่านี้เราก็ให้ความสำคัญกับเพียงเท่านั้นเลยนะคะอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของการขัดแย้งกันต่างฝ่ายต่างมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะต่างฝ่ายต่างมีความมั่นใจในตัวเองเราเองก็รู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเราโดยไม่ต้องง้อคนรักตัวคนรักเองก็เช่นกันนะคะช่วงนี้เนี่ยมันมีความคิดที่เป็นการความคิดที่ตรงกันไปนิดนึงมันอาจจะมีในเรื่องของการประชดประชันความรู้สึกกันนะคะหรือว่าต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ไม่ค่อยที่จะได้ให้ความใส่ใจกันและกันสักเท่าไหร่เราเองก็คิดว่าเราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้เขาเองก็รู้สึกเช่นกันนะคะช่วงนี้ความคิดของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กับคนรักเนี่ยมันอยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะมันก็เลยจะกลายเป็นว่าเป็นความคิดที่ค่อนข้างตีกันต่างคนต่างอยากเอาชนะกันซะมากกว่าเพราะฉะนั้นนะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องของการที่เราเนี่ยมีอีโก้ใส่กันด้วยละกันเนาะเพราะว่ามันจะมีปัญหา ในการขัดแย้งแล้วก็จะไม่ค่อยใส่ใจกันและกันสักเท่าไหร่ต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองอยู่ได้นะคะแต่สิ่งดีๆเนี่ยที่กำลังจะได้รับเนี่ยก็ยังเป็นความเสมอต้นเสมอปลายความสม่ำเสมอที่คนรักยังมีให้กับคุณเท่าเดิมแหละแต่เขาเองอาจจะไม่ได้แสดงออกมากมายนักนะคะหรือว่าไม่แสดงออกเป็นกิจจลักษณะแต่อาจจะเห็นได้ว่าเราจะได้เริ่มแล้วนะคะเริ่มคนรักเนี่ยเริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้นเริ่มรู้มากขึ้นว่าควรจะต้องปรับตัวหรือว่าควรที่จะต้องเข้าหาเราแบบไหนเขาเริ่มรู้ตัวมากขึ้นว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกดีหรือว่าที่จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกพอใจเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคุณก็คือคนรักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะเริ่มมีความชัดเจนนะคะเริ่มเอาใจใส่เริ่มมีความรับผิดชอบไม่ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะพูดเป็นคำพูดสัญญาเป็นสัญญานะแต่มันอาจจะมีในเรื่องของการมีอีโก้ใส่กันเฉยๆความคิดเนี่ยช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณเนี่ยอาจจะคุยกันเราไม่ค่อยที่จะรู้เรื่องเพราะว่าทัศนคติของคุณมันมีความเท่ากันนะคะมันไม่ใช่แค่ตรงกันอย่างเดียวมันเท่ากันเลยก็กลายเป็นว่าต่างคนต่างประชดประชันกันก็ระมัดระวังในเรื่องของการสงครามเงียบใส่กันด้วยละกันนะคะเรื่องราวดีๆมันก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะคะคนรักก็ยังคงเป็นรักที่มั่นคงอยู่นั่นแหละเนาะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะคะความสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะคะมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่จืดชืดนิดนึงนะคะหลายๆคนอาจจะรู้สึกถึงความเบื่อหน่ายบางอย่างที่มีไว้อยู่ในใจหรือว่าบางอย่างที่เก็บไว้อยู่ในใจเนี่ยก็เลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะไม่พูดนะคะช่วงนี้ให้เพิ่มเติมในเรื่องของการพูดคุยกันนะคะให้เพิ่มเติมในเรื่องของการพูดการเจรจากันนะคะมีโอกาสมีเวลาเดินทางไปไหนมาไหนร่วมกันหรือมีโอกาสมีเวลาในการติดต่อกันเนี่ยควรที่จะติดต่อกันบ้างยิ่งใครนะคะคุยกับคนทางไกลเนาะต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าคนที่เขาทำงานคนละช่วงกะช่วงเวลากันกับเราเนี่ยพยายามเติมเต็มกันนะคะในทางโลกออนไลน์ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบให้ความสำคัญกันและกันบ้างเพื่อเป็นการเติมเต็มในมุมของความรักนะคะ เราเองจะได้มีความรู้สึกว่าเขาให้ความใส่ใจเราเราให้ความใส่ใจเขาแต่คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยสำหรับคนโสดช่วงนี้ให้แอบมองว่าคุณยังโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหลายๆคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมีการเริ่มต้นมีการทำอะไรใหม่ๆมีความรับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้นบางทีเราเองยังมีความกังวลมีความกลัวกับปัญหารักครั้งเก่ารักในอดีตที่เราเคยผิดพลาดมานะคะกลัวว่าจะกลายเป็นคู่เวรคู่กรรมนะคะใครเข้ามาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเป็น คู่เวรคู่กรรมกันหรือว่าเป็นความรักที่มันไม่ได้ไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่เราเองกลัวจะเหนื่อยกับความรักนะคะกลัวจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์บางทีก็กังวลนะคะกลัวว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขามีเจ้าของอยู่แล้วหลายๆคนคนที่เกิดในวันอาทิตย์อาจจะเคยเป็นความรักเป็นความสัมพันธ์ที่เคยผ่านการเป็นตัวสำรองหรือว่าเคยเป็นที่พักใจให้กับใครหลายๆคนมาจนเรารู้สึกเหนื่อยอะค่ะมันมีความรู้สึกเมินเฉยช่วงนี้คนโสดไม่โดดเด่นเลยนะคะไปให้ความสำคัญกับตัวเองให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเงินนะคะรับผิดชอบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆพยายามที่จะทำให้ตัวเองเป็นอิสระมากที่สุดยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจแต่ก็ใครเข้ามาพร้อมที่จะคุยแหละพร้อมที่จะเปิดใจพร้อมที่จะคุยในระดับที่คุณเนี่ยไม่ได้ให้ใจสักเท่าไหร่นะคะคนโสดคนเกิดวันอาทิตย์ก็อยากจะบอกว่าคุณเองเนี่ยยังรักตัวเองเป็นหลักแล้วก็ยังอยากที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลักยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรในตอนนี้นะคะยังไงก็เอาใจช่วยละกันเนาะเพราะไฮมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์สำหรับคนมีคู่เนี่ยก็ยังเป็นความรักที่ค่อนข้างชัดเจนแต่มันอาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จืดชืดหรือว่าการ มีอีโก้นะคะความมั่นใจของตัวคุณเองและความมั่นใจของตัวคู่รักของคุณเนี่ยมันมีความเท่าเทียมกันมันก็อาจจะเป็นการประชดประชันในเรื่องของความรู้สึกเป็นการตีกันเล็กน้อยในช่วงนี้นะคะต่างคนต่างมีความมั่นใจอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่แต่ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะมีโอกาสมีเวลาเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไปกินข้าวนะคะออกนอกบ้านกันบ้างหรือว่าเดินทางไปทำบุญนะคะพบกับผู้หลักผู้ใหญ่คนกลางเพื่อนฝูงสังคมจะดีกว่านะคะมันก็จะเป็นการที่เราสองคนเนี่ยเสริมความมั่นใจให้แก่กันและกันและอะไรหลายๆอย่างสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์มันก็จะมีการดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นยังไงนะคะเอาใจช่วยละกันเนาะส่วนในเรื่องของการทำงานนะคะในช่วงนี้เนี่ยก็พยายามแยกแยะละกันนะคะบางทีเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกแยะได้เนาะบางทีเราก็ใช้เวลาในการพักผ่อนไปทำงานจนบางทีคนรักมีอาการมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจที่เราเนี่ยไม่ค่อยให้ความใส่ใจหรือว่าไม่สนใจเขาสักเท่าไหร่ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็จัดในเรื่องของความสำคัญดีๆนิดนึงละกันนะคะชาวที่เกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายโอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงนะคะก็ขอขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะถ้าชอบในการทำนายอย่าลืมกดไลค์ค่ะกด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์เนาะ Line Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ทุกๆท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ